นี่ มันจะมีรางวัลอัปเกรดเป็น มันจะมีขั้นทั่วไป นี่ก็จะปลดล็อก ให้เป็นถาวร นี่เราก็จะได้เป็นของถาวรไปเลย เป็นขั้นสูงก็จะมีของเพิ่มมา นี่ขั้น supreme ก็คือขั้นสุดท้าย มันก็จะปลดล็อกของทั้งหมดให้เป็นถาวรทั้งกระดาน เป็นขัดลำกล้อง มา เราอัปเกรดเป็นถาวรกันก่อนเลย ฟืบ สำรวจเพื่อได้รับวันดังกล่าวต่อไปนี้อะไรเนี่ย โอเคตกลง โอเค ตอนนี้ เราก็จะได้รับของทั้งหมดที่อยู่บนกระดานนี่เป็นถาวรแล้วเห็นไหม นี่ ตอนนี้ถ้าเราเดินหน้าเนี่ย เราก็จะได้เป็นของถาวร นี่นี่ก็รับ นี่เราก็จะได้ชุดแดงกับ เอ็ม โฟร์ มา สำหรับอันแรก อันต่อไปก็จะเป็นท่าเต้น ซึ่งเราก็ต้องปลดล็อกเพิ่ม ผมก็จะปลดล็อกทั้งกระดาน สามพันหกร้อย แปดสิบ ยู ซี เพื่อปลดล็อกทั้งกระดาน คือผมจะได้ของทั้งหมด นี่ โอเค แล้วก็นี่ ทีเด็ด เราจะเอาสัตว์เลี้ยงตัวนี้ ซึ่งเวลาเราปลดล็อกทั้งกระดานทั้งหมดแล้ว มันจะมีอันนี้ให้สุ่ม ซึ่งเราก็จะต้องใช้เหรียญอันนี้ในการสุ่ม มา ครั้งแรกมันก็เกลือแล้ว ครั้งแรกมันก็เกลือแล้วอะ อีกครั้ง เฮ้ย เฮ้ย ว้า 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 สองครั้งได้ ยี่สิบกล่อง ยี่สิบกล่องได้ชุดแดง ยี่สิบกล่องได้ชุดแดงแล้วอะ นี่ นี่เราก็จะได้ชุดแดงมานี่ ชุดที่หนึ่ง ชุดที่สอง ชุดที่สาม ชุดที่สี่ เราได้ชุดแดงมาทั้งหมดสี่ชุด อืม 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 ได้ชุดแดงสี่ชุดแล้ว ไป เฮ้ย เฮ้ย ว้า ว้า สามสิบกล่องได้เลย ว้า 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 ว้ามากอะ ว้า ไอ้เหี้ยเสียงกูแหบหมดละ คือแม่งเวอร์อะ อะไรวะ ส่งไปเลย ว่าเฟี้ยว เดี๋ยวผมจะตั้งชื่อสัตว์เลี้ยง เป็นชื่อ เป็นชื่อแม่ผม เปลี่ยน ไหน ชื่อว่า แม่ผม <coughs> ไม่ โอ้สัตว์เลี้ยงใหม่ว่ะ มาเดี๋ยวผมพาไปดูท่า โอ้โหพาไปดูของนี่เราได้ grenade ระเบิดเฟี้ยว นี่ได้นี้มาด้วยบอร์ด โอ้ได้บอร์ดมาด้วย เฟี้ยวว่ะ <coughs> มา ฟูเอล เรามาสุ่มกันแก้เซ็ง คือผมสุ่ม เอ็ม โฟร์ น้ำแข็งอะไปหกร้อยกล่องอะ ไม่ได้อะไรเลยมาสุ่มแก้เซ็งสิบกล่องไป ก็ยังเกลืออยู่ดีอะ พอแล้วกับกล่องเนี่ย ท้อ ดูน้องตัวนี้น้องน่ารัก นี่นี่ปกตินี่วิ่งไอ้นี่เดินนี่วิ่ง วิ่งไง นี่ว่ายน้ำโอ้โห ดิ้งดุกดิกดุกดิกอะไรขนาดนี้ ไอ้เหี้ย ถ้าต่อไปโอ้โหงับคุกกี้ อืม นี่ถ้าเลียปากกินคุกกี้แล้วเลียปาก <coughs> ตาต่อไปนอน โอ้โห สบายไหมล่ะหนุ่ม สบายไหมล่ะ เท่ว่ะ เท่แบบเท่จิตใจ ผมใช้ไปประมาณถ้าสุ่มอ่าแพ็ค ผมใช้เป็นสุ่มเป็นเอ้ยเปิดเป็นไอเทมถาวรเป็นแบบนี้ แบบ supreme ขั้นสูงสุดแบบ supreme เออ มันก็จะปลดล็อกทุกอย่างในกระดานให้เป็นถาวรนี่ เฟี้ยว แล้วก็ใช้ไปประมาณตอนแรกเรามีประมาณ สองหมื่นสี่พัน ยู ซี เราใช้ไปประมาณเอ่อ หมื่นหนึ่งพัน ยู ซี ใช่เราใช้ไปแค่หมื่นอยู่หนึ่งยุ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 งหมื่นหนึ่งพัน ยู ซี หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ยู ซี เฮ้ย คุ้มอยู่นะ ก็ไม่เท่าก็อดซิลล่าอะ ก็อดซิลล่าเป็นอะไรที่เกลือ คุ้ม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 แรมแรมแรม <coughs> เฮ้ยไม่เกลือไม่เกลือไม่เกลือ ต้องขอขอบพระคุณ จี เอ็ม ครับผม ขอบคุณครับ
ใครอยากดูผมสตรีมสดมาดูได้ที่เพจออก้านะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ